เรื่องนี้แอนนายอมรับเลยว่าแอนนาพลาดและแอนนาต้องขอโทษทุกคนที่ติดตามมาตลอด แล้วก็ไม่มีข้อแก้ตัวอะไรเลยคือเราคิดน้อยไป เรื่องแรก เรื่องที่หลายคนเป็นดราม่าอยู่ตอนนี้นะคะที่ไปรายการคนอวดผีอันนี้นาบอกก่อนว่า คือเข้าใจนะว่าหลายๆคนน่ะก็คือเห็น teaser ใช่ไหม ก็ต้องยอมรับว่าตัวเองก็ตกใจเหมือนกันว่าทำไม teaser มันออกมาแบบ มันก็แรงแรงพอสมควรนะฮะ เล่าตั้งแต่เริ่มต้นอย่างนี้ก่อนว่า วันที่เกิดเรื่องเนี่ยนะฮะ วันที่เกิดเรื่องแรกๆเราได้รับติดต่อจากหลายรายการมากซึ่งตอนนั้นน่ะ แอนนาฮิปโปนะฮะก็คือมีความคิดว่า เราทำยังไงตอนแรกเราไม่พูดอะไรนะตอนครั้งแรกเลยตั้งแต่เริ่มแรกเลย เอาง่ายๆเลยนะมันจะมีโป๊ะที่มีนักข่าวอยู่เยอะกับโป๊ะพระราม5ซึ่งไม่มีนักข่าวเลย เราเลือกจะไปพระราม5เพราะเรามองว่าเราไม่อยากเจอนักข่าวคนไหน เรายังไม่อยากให้สัมภาษณ์เพราะเรายังมีความหวังว่าตอนนั้นนะเรามีความหวังว่าน่าจะ มีข่าวดีที่เราจะได้เจอในแบบที่เราหวัง แต่หลังจากนั้นพอมันกลายเป็นว่า เรื่องมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดนะฮะมันก็กลายเป็นว่าเจอโมในแบบที่ว่าเราไม่ได้คาดคิดว่าเราจะเจอแบบนี้ คราวนี้ ประมาณ 2-3 วัน นะฮะแอนนาก็ได้รับติดต่อจากหลายหลายหลายรายการซึ่งตอนนั้นน่ะ ยอมรับเลยว่าสภาพคือตอนนั้นคือแอนนาก็คิดน้อยด้วยเบลอด้วยแต่ใจเราตอนนั้นเรามีความคิดแค่ว่า ทำยังไงก็ได้ให้คดีเนี้ยไม่เงียบ เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะไปรายการต่างๆเพื่อพูด นะฮะในจุดที่เราสงสัย คราวนี้พอมีรายการที่ติดต่อเข้ามาเนี่ยเราต้องยอมรับว่ารายการคนอวดผี เรารู้ดีอยู่แล้วว่ารายการเป็นรายการแนวไหน ซึ่งวันที่ไปเนี่ย เขาก็บรีฟมาคร่าวๆว่า เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องโม นะฮะ ในความแบบทรงจำในความทรงจำที่ดีว่าเขาเป็นคนแบบไหนเป็นคนยังไงซึ่งเราคิดว่ามันก็ดีนะ แต่เราก็ลืมคิดไปก่อนหน้านี้ว่า ในช่วงของรายการจะต้องมีการติดต่อหรือมีการจุดธูป ซึ่งตอนนั้นน่ะตอนที่จุดธูป มันก็เป็นการสดในรายการนะฮะ คราวนี้ เรื่องนี้แอนนายอมรับเลยว่าแอนนาพลาดและแอนนาต้องขอโทษทุกคนที่ติดตามมาตลอด แล้วก็ไม่มีข้อแก้ตัวอะไรเลยคือเราคิดน้อยไป เราไม่ได้ไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนก่อนที่เราจะทำอะไรลงไป มันเลยเป็นผลกระทบ แต่ถ้าหลายคนบอกว่าทำไมถึงได้ทำแบบนี้ แอนนาอยากจะบอกว่าอยากให้มองที่เจตนาก่อนว่าตัวแอนนาเองเนี่ย เราไม่มีเจตนาที่ไม่ดีกับเพื่อนอย่างแน่นอนคือ ทุกวันนี้ แอนนาพูดตรงนะแอนนาเพิ่งดีขึ้นจากสภาวะอะไรหลายๆอย่าง คือก่อนหน้านี้โทรมมากโทรมแบบ โทรมด้วยการนอนไม่หลับไปปรับยาจิตแพทย์จิตเวช คือก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาลราม ทุกคนเช็คได้หมดเลยนะแอนนาไปหาหมอโรงพยาบาลรามเพื่อจะขอปรับยาให้แรงขึ้น เพราะเรานอนไม่หลับเราเครียดกับหลายสาเหตุ แล้วคราวนี้มีคนบอกว่าแม่ห้ามพูดแล้วไม่ใช่เหรอคะทำไมถึงไปออกรายการ รายการเนี้ยนะออกตั้งแต่ก่อนที่แม่จะบอกว่าห้ามพูดอะไรทั้งสิ้น นะคะ คือ ไม่อยากให้ทุกคนตีเจตนาเราไปเป็นอื่น นะคะอยากให้มองที่เจตนาหลักของเราเลยคือเราไม่อยากให้คดีนี้เงียบแล้วก็หายไปแล้วก็ สุดท้ายก็ปิดคดีด้วยเป็นอุบัติเหตุ คือตัวเราเองอ่ะเราอ่ะไม่ได้ซีเรียสหรอกว่า คดีเนี่ยจะสรุปออกมาในแบบไหนแต่เราขอแค่ว่าเราต้องการความจริงที่เป็นเรื่องจริงเท่านั้น นะฮะเราต้องการความจริงที่มันเป็นเรื่องจริงๆอ่ะที่มันเกิดเหตุการณ์ตรงนั้นอ่ะจริงๆเท่านั้น เราไม่ได้คาดหวังว่ามันจะต้องออกมาในรูปแบบไหนเราคาดหวังแค่ว่าถ้ามันออกมาในความจริงที่เกิดขึ้นจริงฟังแล้วโอเคเนี่ยคือเรื่องจริง เราก็จะไม่ติดใจอะไร นะฮะซึ่งการกระทำของเราในตอนนั้นที่เราอยากให้คนเข้ามาสนใจในคดีตอนนั้นต้องบอกก่อนว่าช่วงแรกๆที่ เราออกรายการเราก็ต้องยอมรับว่า feedback ก็เข้ามาเยอะมาก คือก่อนหน้านี้แอนนาบอกก่อนว่าแอนนาขายของ ตั้งแต่เดือนธันวา พอมาเกิดเรื่องแอนนาก็หยุดขายของชะลอการขายของไป เขาเรียกว่าระยะใหญ่ๆนะฮะเหลือแค่โพสต์ด้วยซ้ำเพราะแอนนากลัวว่าคนจะพูดว่า เนี่ย พอคนเข้ามาเยอะก็ฉวยโอกาสขายของซึ่งเรื่องการขายของมันเป็นอาชีพหลักของแอนนาแอนนาต้องบอกก่อนว่าแอนนาทำเป็นอาชีพมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้ตอนโมอยู่โมก็มาช่วยแอนนาขายของดังนั้นใครที่บอกว่า เนี่ย เกาะคนตายกินอันนี้เราอยากจะบอกว่า มันแรงสำหรับความรู้สึกเรามากอยากให้เวลาที่จะเม้นอะไรอะไรเงี้ยอยากให้แบบ เห็นใจเราบ้างแอนนาไม่ฟ้องหรอกใครจะเม้นอะไรก็เม้นไปแอนนาไม่ฟ้องหรอกแอนนาเข้าใจ ว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิดเราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์กันละกัน มีคนบอกว่าเม้นระวังกลัวโดนแบบเดี๋ยวพี่แอนนาฟ้องนะหรืออะไรเงี้ย เม้นได้เลยแต่อยากขอแค่ความเห็นใจว่าเม้นให้อยู่ภายใต้กรอบของคนที่จะเข้ามาอ่านแล้วเขาจะรู้สึกแบบไหน เขาแค่นั้นเองที่เราต้องการนะฮะแล้วก็ เรื่องรายการย้ำอีกรอบหนึ่งว่าแอนนาต้องกราบขอโทษแล้วก็เมื่อเช้าเนี่ยนะฮะคือแอนนาให้พุดเดิ้ลพยายามติดต่อไปทางรายการว่าอยากให้ ออกมาในรูปแบบที่ อยากให้ออกมาในรูปแบบของการให้เกียรติกันมากที่สุด เพราะว่าตอนที่เราไปในรายการเราก็ไปด้วยเจตนาที่ให้เกียรติรายการแล้วเราก็ไม่โทษรายการด้วยเพราะเรารู้คอนเซปต์ของรายการอยู่แล้วว่าคอนเซปต์ของรายการจะเป็นแบบประมาณไหนออกมาแบบไหนแอนนาจะไม่พูดว่าแอนนาไม่รู้ว่ารายการเป็นยังไงแอนนาจะไม่พูดแบบนั้นอยู่แล้วเพราะว่า เราเคยเห็นรายการนี้มานานมากแล้วดังนั้นเราจะไปโทษรายการเขาไม่ได้เราต้องโทษตัวเราเองที่ไม่ไตร่ตรองให้ดีซึ่งตรงนี้แอนนายอมรับเลยว่า เราขาดการไตร่ตรองให้ดีนะฮะและการถ่ายหน้างานมันเป็นการถ่ายที่ไม่ได้ผ่านการ brief มาก่อนมันคือการถ่ายสดเหมือนเราเตรียมตัวไปวันนั้นกับฮิปโป พอไปถึงก็มีการ brief ว่าเดี๋ยวจะมีการพูดคุย นะฮะถึงโมเราก็โอเคประมาณนี้ประมาณนี้ แต่เรื่องการจุดธูปอะไรอย่างเงี้ยไม่มีการ brief ก่อนหน้านั้นอันนี้แอนนากล้าพูดเลยนะฮะไม่มีการ brief พอมันเข้าไปในช่วงที่ต้องจุดธูป เราก็มีสะอึกนิดนึงอันนี้เราพูดตรงเราก็มีสะอึกนิดนึงว่าต้องจุดหรอหรือจะยังไงเพราะว่า เราก็คิดได้ตอนนั้นว่าโมเขาเป็นคริสนะ ซึ่งตรงนี้แอนนาอยากจะบอกทุกคนว่าเราไม่มีเจตนาที่จะทำอะไรที่ไม่ดีหรือให้ออกมาในแนวที่ออกมาในแนวที่ทำให้เพื่อนเราเสื่อมเสียแน่นอน นะคะ อันเนี้ยขอความเห็นใจจากหลายๆคนซึ่ง เข้าใจนะเราเข้าใจหลายๆคนเลยว่า บางคนอาจจะมองว่า เนี่ยเขาทำดีมาตั้งหลายอย่างทำไมไม่มองอันนะเข้าใจซึ่งบางคนอาจจะเพิ่งจะมาโฟกัสเรื่องตอนคนอวดผีก็ได้บางคนอาจจะตามตั้งแต่สมัยตั้งแต่นะอยู่กับโมแต่ก่อนหน้านี้หรือบางคนอาจจะมาตามช่วงหลังซึ่งเราก็ไม่ได้แบบเราไม่สามารถไปกะเกณฑ์ได้ว่า ใครมาตามช่วงไหนแต่อยากจะบอกว่าเจตนารมณ์ของเราคือไม่มีเจตนาที่จะไม่ให้เกียรติเพื่อน นะคะ